สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับใน Twitter นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สร้าง Account ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับเพื่อให้โปรไฟล์เราขึ้นฟีดขึ้นนะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วผมจะวางลิงก์ลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ ส่วนคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บ KM Social ตรงนี้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วหากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้สมัครใช้งานนะครับ ก็กดไปที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลและรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับอีเมลสามารถมั่วได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องจำรหัสผ่านไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานเลยนะครับหรือใครอยากจะลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ก็สามารถคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานก็เรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วเรามาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้บริการนะครับ มีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram YouTube นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ รวมถึง Twitter ด้วยนะครับ ต่อมานะครับวันนี้เราจะมาใช้นะครับในแพลตฟอร์มของ Twitter นะครับเราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ คุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ของ Twitter นะครับ เพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปนะครับแล้วเราก็มาดูในส่วนบริการกันต่อนะครับ บริการก็จะมี ความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีแล้วก็ rate ราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมสนใจเป็นบริการไหนนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับ พอตรงนี้นะครับพอเลือกบริการเรียบร้อยนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ อาจจะแนะนำให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุนะครับ เพราะว่าจะเป็นเงื่อนไขในการใช้งานนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบลิงก์นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมกลับไปที่ Twitter เลยนะครับ แล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์นะครับ หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่ม ผู้ติดตามนะครับแล้วก็นำมาวางในช่องลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับ อันนี้เขาบอกขั้นต่ำที่ 10 ถึง 100,000นะครับผมจะใส่ไปที่ 100นะครับ พอใส่จำนวนเรียบร้อยนะครับ เวลาเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จะคำนวณมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดส่งไปได้เลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมาให้คุณผู้ชมนะครับ มาดู ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดส่งไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมลองคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเช็คลิงก์ดูนะครับ ว่าลิงก์เราถูกต้องหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามของเราก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เป็นปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น บริการที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับ ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวเราไปที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็มีให้เราเลือก 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code นะครับ ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นคริปโตนะครับและทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับขั้นตอนก็ง่าย ๆ กันเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ประวัติในการเติมเงินนะครับ เวลาคุณผู้ชมเติมเงินเข้ามาก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่ Twitter กันเลยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 6 นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับว่ายอดผู้ติดตามขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาถึง 154 เลยนะครับ อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าเป็นการแถมของเว็บไซต์นะครับเมื่อกี้เราใส่ไปที่ 100 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึง 154 เลยนะครับ พอขึ้นเรียบร้อยนะครับ ให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์นะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมมาที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้เขาใช้งานผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 5%เลยนะครับ ส่วนด้านบนในตรงนี้นะครับก็จะเป็น คำแนะนำนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับ เวลาที่คุณผู้ชมอยากจะแนะนำเพื่อนก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับพบปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ หรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ สามารถกดไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่หัวเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อความนะครับคุณผู้ชมก็ใส่หัวเรื่องแล้วข้อความให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมมีรูปภาพที่จะแนบไปก็สามารถคลิกตรงแนบไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอใส่รายละเอียดเรียบร้อยก็กดส่งตัวไปได้เลยนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูที่บริการทั้งหมดนะครับ ในบริการทั้งหมดนะครับ ก็จะรวบรวมทุกแพลตฟอร์มทุกบริการไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหาบริการในหน้าคำสั่งซื้อใหม่ไม่เจอก็สามารถมาดูในหน้าบริการทั้งหมดได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ยังสามารถใช้ในช่องค้นหานี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้หาบริการง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้เป็นตัวกรองตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะ มีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ ก็สามารถหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องค้นหากันให้ยุ่งยากเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ